ครับพี่น้องครับ กะมื้อนี้ก็จะมาใส่ปุ๋ยพี่น้อง ใส่ปุ๋ยจักหน่อย ครับ ปุ๋ยที่ใส่นี่ก็จะเป็นปุ๋ยขี้หมูครับ ครับ น้ำหยดก็ต้องใส่ปุ๋ยแบบฝังลงไปทางใต้นะครับพี่น้อง ครับ ประมาณนี้นะครับพี่น้อง ครับ กลบไว้ครับ ครับ กลบลงข้างล่างจักหน่อย บ่มีเครื่องมือในการพรวนพี่น้อง ก็ใส่เสียมนี่แหละครับ ถ้าเฮาโรยไปเป็นระบบน้ำหยดก็เพิ่นก็จะบ่ได้ผลนะครับพี่น้อง ก็ต้องใช้วิธีการฝังลงไป ก็น่าจะติดหน่วยอยู่ดอกครับ เบิ่งทรงแล้ว ครับ ก็เอาปุ๋ยให้ระหว่างนี่แหละครับ ระหว่างต้น ครับ สองข้าง ถ้ามีเหล็กพรวนดินน่าจะดีเนาะครับเนาะ ตักแล้วก็ใส่ปุ๋ยเลยครับพี่น้อง ใส่ขี้หมูพี่น้อง ปุ๋ยนี่ก็จะเป็นปุ๋ยขี้หมูเด้อพี่น้องเด้อ ผมลองเอาไปใส่อยู่ที่ผมปลูกอยู่บ้านนะครับ ปรากฏว่าเพิ่นเขียวดีนะครับพี่น้อง เขียวดีอยู่ เขียวดีแล้วก็ออกดอกติดหน่วยดีพี่น้อง ก็เนื่องจากว่าขี้หมูน่าจะมีเป็นธาตุอาหารหลายนะครับพี่น้อง ครับแปลงนี้ก็เกิดเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ผมจะหว่านบ่ให้ถี่นะครับ ผมจะหว่านให้ระยะพอดีนะครับ ก็เบิ่งแล้วก็บ่ค่อยถี่ปานใดนะครับ น่าจะโอเค ผมว่าน่าจะห่างด้วยซ้ำไปนะครับนี่ สำหรับผักบุ้งนะครับ ก็ถ้าเบิ่งนะครับ เพิ่นจะใหญ่ดีบ่ เป็นการปลูกเที่ยวสองพี่น้อง ครับการใส่ปุ๋ยน้ำหยดก็ต้องใส่แบบนี้แหละครับพี่น้อง ว่าจะเป็นปุ๋ยเคมีนะครับ ปุ๋ยเคมีก็ต้องใส่ลงข้างล่างพี่น้อง ปุ๋ยอินทรีย์คือกันครับ ถ้าใส่ข้างบนนี่ ปุ๋ยก็จะบ่มีประโยชน์นะครับ ก็จะซึมบ่ลงไปบ่ได้นะครับ ถ้าอยู่ใต้ดินนี่โอเคพี่น้อง ครับนี่ก็ใส่ปุ๋ยขี้หมูกันนะครับพี่น้อง สำหรับผัก หอมป้อมพี่น้อง ครับก็เดี๋ยวจะหดน้ำอีกเทื่อนึงพี่น้อง ใส่ไปแบบนี้เลยนะครับ ใส่ไปบางๆพี่น้อง ไม่ต้องใส่หลาย ใส่ปุ๋ยพี่น้องใส่ปุ๋ย มื้อนี้มาดูแลผักนะครับพี่น้อง ปลูกแล้วก็ต้องดูแลพี่น้อง นี่ครับ หนอนพี่น้อง ครับผมบ่ได้ใส่สารเคมีนะครับพี่น้อง ครับพี่น้องกำลังติดหน่วยพี่น้อง พันขึ้นจักหน่อยพี่น้องพันยอดขึ้น โอเค พันยอดขึ้น ครับกลับมาหมองนี้เถื่อพี่น้อง หมองนี้ก็ ตอนนี้ผมกำลังทดสอบปุ๋ยอยู่นะครับ แปลงนี้ผมใส่ปุ๋ยคอกนะครับ ที่เป็นปุ๋ยขี้งัวครับฝั่งนี้ แต่ฝั่งนี้ปลูกก่อนนะครับค่อนข้างจะสวยอยู่ ฝั่งปุ่นนี้ผมจะใส่ ขี้หมูครับ คือว่าผมทดลองเบิ่งนะครับ ตัวนี้ใส่ปุ๋ยขี้หมูครับพี่น้อง ตัวนี้หอมป้อมพี่น้องหอมป้อมอีกแปลงหนึ่ง ผมก็จะใส่ขี้หมูคือกันครับ ใส่ขี้หมู ครับตัวนี้ก็จะเป็นปุ๋ยที่ผมหมักเองพี่น้อง ที่ผมหมักใส่ปุ๋ยคอกนะครับ ตัวนี้จะเป็นปุ๋ยขี้งัวหมักครับ อันนี้ครับพี่น้อง ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับหมักแล้วเอาไว้โดนแล้วครับเป็นเดือน ผมก็จะเอาใส่เลยนะครับ ครับเดี๋ยวรดน้ำอีกทีนึงพี่น้อง หญ้าก็งามคือกันพี่น้อง ดินล้วนดีครับพี่น้องนี่ครับดิน เป็นดินทรายแต่ว่า เอาแกลบผสมนะครับ แกลบแล้วก็ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอกนะครับ ครับเป็นดินที่ผสมครับ ก็เอาขี้งัวนะครับพี่น้อง มักใส่กับแกบนะครับให้เป็นแกบเก่า ดินก็จะดีนะครับตัวนี้ตามจริงเป็นดินทรายล้วนๆนะครับ แต่ว่าได้ขนาดนี้ผมก็ดีใจนะครับพี่น้อง อันนี้ครับดินเพิ่งก็จะเป็นลักษณะนี้พี่น้อง ผมก็ว่าไข่แน่อยู่ เฮ็ดให้ดินทรายเป็นดินล้วนนะครับพี่น้อง ก็ต้องเอาปุ๋ยคอกนะครับไปมักใส่แกบให้เป็นแกบเก่าพี่น้อง อันนี้ครับ หญ้านี่งามคัก ครับก็ให้น้ำเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ครับมื้อนี้ก็มา ให้ปุ๋ยผักนะครับพี่น้องให้ปุ๋ยผัก แกบก็มีเวลากับไปเอาไว้พี่น้อง ผมเอาไว้มักให้แกบเก่านะครับ ใส่แล้วก็ดีพี่น้อง จากดินทรายก็กลายเป็นดินร่วนนะครับพี่น้อง ดินก็จะโป่งขึ้นนะครับแต่ว่าผมก็ว่าดีครับสำหรับ เอาแกบมาเฮ็ดให้เก่านะครับดีอยู่ ครับก็สำหรับในคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆนะครับ มื้อนี้ก็พาพี่ๆน้องๆมา สวนแต่เช้าเลยครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงส่ำนี้นะครับขอบคุณ สำหรับการติดตามรับชมทุกๆคลิปครับผม เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับก็ขอให้พี่ๆน้องๆอยู่ดีมีแห้งบ่เจ็บบ่จนครับผมสวัสดีครับ กลับไปพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง